อ่วมหนักในรอบ ยี่สิบ ปี ตัวเมืองสกลนครยังจมบาดาล หลายหน่วยงานเร่งเข้าไปช่วยเหลือประชาชน นับถอยหลังแถลงปิดคดีรับจำนำข้าว วัฒนาโพสต์ Facebook ชวนประชาชนให้กำลังใจอดีตนายกยิ่งลักษณ์ โดนัลด์ทรัมป์สั่งปลดหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวหลังปล่อยข่าวรั่วไหลให้สื่อมวลชน พบกับประวันสิริอิสรนันท์ พงศธรลอตระกูล และทีมข่าว นิวสิบแปด ในนิวข่าวเที่ยง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่นิวข่าวเที่ยงนะครับวันนี้พบกัน ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเราคงตามกันต่อเรื่องของ
ครับ
ผลกระทบ
อืม
จากอิทธิพลพายุเซินกาถึงแม้จะอ่อนกำลังลงแล้วจากโซนร้อนไปเหลือ
ครับ
depression แต่ว่าฝนที่ตกลงมาอย่างหนักก็ทำให้พื้นที่จังหวัดสกลนครตอนนี้ยังสาหัสอยู่
ครับ
นะครับสนามบินตอนนี้ยังปิดอย่างน้อยๆจนถึงเย็นนี้แล้วก็ประเมินสถานการณ์อีกทีไฟฟ้าประปาตอนนี้ก็
ไฟฟ้าล่ะ ครับ อืม
ไม่มีใช้
ใช่ครับ
อาหาร
อืม
น้ำตอนนี้ก็ขาดแคลนการช่วยเหลือก็ยากลำบาก
ครับ
เมื่อวานนี้ถึงกับขั้นว่ามีการแชร์ภาพภาพหนึ่งออกมาแล้วจสร้อยเขาหยิบยกขึ้นมา
ครับ
ให้คุณผู้ชมดูภาพนี้กันสักนิดหนึ่งครับเขาบอกว่าภาพนี้เนี่ยบ่งบอกสถานการณ์ได้ดีที่สุดนี่คือร้านสะดวกซื้อ
อืม ครับโอ้โฮ
ที่ศาลากลางจังหวัดสกลนครฮะ
คือเราจะไม่เคยเห็นสภาพแบบนี้แน่นอน
ใช่
ในภาวะปกตินะฮะ แต่นี่คือประชาชนเขาไปซื้อตุนไว้ใช่ไหม
นี่ นี่ ใช่นี่ไม่ได้โดนปล้นนะ
ไม่ได้ปล้น <chuckles>
นี่คือสภาพที่เมื่อวานนี้เขาบอกช่วงเย็นๆเนี่ยคือ
ครับ
คนต้องการอาหารมากแล้วอาหารขาดแคลนก็ต้องมีการไป
อืม
กว้านซื้อมาส่วนหนึ่งเพื่อที่จะเก็บเอาไว้เพราะว่าการเดินทางเนี่ยยากลำบากเหลือเกิน
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็สภาพเป็นที่เห็นเป็นอย่างนี้เมื่อวานนี้ที่เขาแชร์กัน
คือตอนนี้ต่อให้มีเงินสักร้อยสักพันล้านเนี่ย ก็เดินทางไม่ได้นะ
ครับ
ลำบากมากในช่วงนี้
ใช่ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ความช่วยเหลือก็หลั่งไหลเข้าไปนะครับเราไปที่สถานการณ์สกลนครตอนนี้ถ้าเกิดย้อนกลับไปดูตั้งแต่เมื่อคืนครับจนถึงขณะนี้ปรากฏ
นะฮะ
ฝนยังคงไม่หยุดเลยนะฮะยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องตอนนี้ระดับน้ำที่ไหลเข้าท่วมเนี่ยไปถึงตัวเมืองแล้วนะครับคุณวิทยาจันฉลองผู้ว่าราชการจังหวัด
ใช่ครับ
นั่งเรือลงพื้นที่ตรวจสอบจุดที่น้ำท่วมหนักในเขตเทศบาลนครสกลนคร บริเวณถนนสุขเกษมถนนรัฐพัฒนาถนนเจริญเมืองถนนตำบลพัฒนาถนนมัคคาลัยพบว่าระดับน้ำคุณบนสคุณบนสทองคุณผู้ชมครับ
ครับ
บางจุดก็สองเมตรนะฮะ
สอง เมตร
สองเมตรนี่มิดศีรษะเลยนะครับโดยเฉพาะย่านการค้าธนาคาร
ครับ
ร้านทองต่างๆก็เจอน้ำท่วมเสียหายนอกจากนี้ก็มีรถ
อืม ครับ
จมน้ำเสียหายตอนนี้อย่างน้อยๆก็ห้าร้อยคันแล้ว
ผมดูภาพคุณประวานเคยเห็นภาพ
อืม
เขาบอกว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยมันยังแค่ถึงประมาณล้อ
นี่ โอ้โหแล้ว
แต่พอถึงตกเย็นปุ๊บเนี่ยเนี่ยมันท่วมมิดคันแบบนี้
ใช่ฮะเขาบอกว่าตอนนี้การเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยยากลำบากจริงๆบางจุดเนี่ยเรือยังเข้ายากเลยครับเพราะน้ำเนี่ยไหลเชี่ยวแรงมากๆนี่คือเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่ารุนแรงที่สุดในพื้นที่นี้ในรอบ
นะฮะ ครับ
ยี่สิบ ปีเลยก็ว่าได้
ครับ
ส่วนที่สนามบินนะครับก็ยังปิดอยู่ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ที่กำหนดเนี่ยสามโมงเย็นต้องต้องประเมินสถานการณ์กันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าน้ำท่วมรันเวย์เมื่อวานนี้อย่างน้อยๆสี่สิบเซนนะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นสถานการณ์ในพื้นที่ล่าสุดในขณะนี้เป็นอย่างไรนะครับเราไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยนะครับกับทางด้านของคุณทะแกล้วนุศรีวรรักษาราชการแทนผอ.ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตเจ็ดสกลนครนะครับสวัสดีครับท่านทะแกล้วครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ รายงานล่าสุดขณะนี้สถานการณ์ในพื้นที่สกลนครเริ่มจะดีขึ้นบ้างแล้วหรือว่ายังสาหัสอยู่ครับ
เอ่อดีขึ้นเยอะเลยครับจุดบางจุดน้ำแห้งแล้วนะครับ
อืม
อืม
อาทิเช่นจุด จุดสี่แยกบ้านท่าที่ราชภัฏ
ครับ
สกลนครเมื่อวานนี้น้ำประมาณขาขาขาอ่อนหรือหรือระดับเอวก็มีนะครับตอนนี้แห้งหมดแล้วครับ
โอ้ก็นับว่าเป็นข่าวดี
ยกเว้น ยกเว้นบางจุดที่จุดหนองสนมที่ฮอปอินอาจจะยังมีน้ำอยู่ระดับหนึ่งนะครับ สามสี่
อ๋อ
ฮอปอินนี่คือ
ไม่ไม่สูงนักนะครับแล้วก็ช่วงในตลาดตรง ตรงอีกย่านมุมหนึ่งของตัวเมืองสกลนครก็ก็มีน้ำระดับหนึ่งครับพอสมควรอยู่ที่เป็นสำหรับที่ลุ่มนะครับส่วนที่
อืม
ที่สูงหน่อยหรือที่ลาดเทในน้ำน้ำลดระดับหมดแล้วครับ
อ๋อ ฮอปอินนี่ที่บอกว่ามีประชาชนติดอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ ตอนนี้ช่วยเหลือออกมาหรือยังครับ
เออกรณีที่เป็นข่าวเมื่อวันแรกนะครับเมื่อวัน
ครับ
เมื่อวานนี้โอเคครับอันนั้น ไปเจ้าหน้าที่ของเราทั้งฝ่ายทหารฝ่ายพลเรือนเนี่ยเข้าไปช่วยออกมาหมดแล้วทั้งตั้งแต่ตอนสี่ทุ่มเศษนะครับ
อืมก็ปลอดภัยเป็นที่
อืม
เมื่อคืนครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับครับ
ครับปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยครับ
ครับ
เอ่อตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงวันนี้เนี่ยเอ่อฝนตกต่อเนื่องหรือว่าหยุดบ้างตกบ้างหรือว่าอยู่ในลักษณะแบบไหนครับท่านครับ
เออฝนตกหนักตั้งแต่ฝนตกสะสมตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับยี่สิบหก
ครับ
ก็ตกมาเป็นระยะระยะพอสมควรครับแต่ว่ามาหนักมากๆคือคืนวันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ
คือวันที่เจ็ดต่อวันที่ยี่สิบแปดตอนตอนเช้าตอนก่อนเที่ยงนี่ฝนจะตกต่อเนื่องมากแล้วก็สองวันนี้น้ำฝนประมาณนะครับสองร้อยสามสิบมิลนะครับ เอ่อก็น้ำก็ น้ำก็รวมกันมาจากเชิงเขาภูพานที่ที่แถวพระราชตำหนักนะครับพระตำหนักคณะภูภูภูพาราชนิเวศนะครับก็ไหลลงสู่ตัวเมืองแล้วก็จะ จากตัวเมืองมันอยู่ริมหนองหานนะครับ
ครับ
ที่บึงน้ำจืดขนาดใหญ่เนี่ยก็จะลงตรงนั้นเพราะฉะนั้นน้ำหนองหานตอนนี้ก็ยังมีสูงอยู่นะครับ สูงและสูงอยู่ทำให้น้ำในหนองหานเนี่ยมันหนุนทำให้น้ำที่ที่บ่าเข้าในตัวเมืองเนี่ยระบายลงไม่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 ทันนะครับน้ำก็เอ่อสูงขึ้นนะครับเพราะช่วงนั้นมันฝนตกต่อเนื่องนะครับ
ครับ ตอนนี้วันนี้เนี่ยฝนยังวันนี้ฝนหยุดแล้วหรือยังครับท่านครับ
เมื่อคืนนี้ฝนฝนตกเป็นระยะระยะไม่แรงนะครับแล้วเมื่อเช้าตั้งแต่เช้ามาที่ฝนหยุดแล้วครับมันมีปล่อยๆนิดหน่อยครับ
ครับ ครับตอนนี้
ช่วงนี้ครับ
พื้นที่ไหนที่ยังคงวิกฤตอยู่ครับในขณะนี้ฮะ
ที่ยังมีน้ำอยู่จะเป็นช่วง ช่วงแถวแถวบิ๊กซีแถวท่าตุมหรือว่าธนาคารธอสนะครับย่านนี้นะครับ
ครับ
จะมีน้ำอยู่อยู่พอสมควรอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ช่วงที่ชุมชนหนองสนมนะครับ ที่ที่เป็นข่าวมีมีมีชาวบ้านเราติดอยู่ในโรงแรมนะฮะก็น้ำก็มีอยู่พอสมควรอยู่นะครับแต่ช่วงอื่นก็ลดระดับ บางบางที่ก็แห้งไปแล้วนะครับอย่างสนามบินทางเข้าก็แห้งหมดแล้ว
อืม
เมื่อวานนี้น้ำยังนองอยู่ครับ
แล้วอย่างนี้ที่บอกว่าแห้งแล้วเนี่ยบางพื้นที่นี่สามารถที่จะเปิดทำการได้หรือยังรวมถึงเรื่องของไฟฟ้าน้ำประปานี่ใช้การได้หรือยังครับ
เอ่อตอนนี้ไฟฟ้าไฟฟ้านี่ ไฟฟ้าใช้ได้ใช้ได้แล้วนะครับไฟฟ้าใช้ได้แล้วเมื่อคืนนี้มีมันมันเอ่อ
ครับ
เมื่อคืนนี้บางบางบางช่วงตอนหัวค่ำนี่ยัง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 ป้องกันนะทางเจ้าที่เขาป้องกันอันตรายเขาก็ก็ตัดคัทเอาท์ลงนะครับตอนนี้ใช้ได้น่าจะหมดแล้วนะครับ
ในในพื้นที่พื้นที่สนามบินที่เมื่อวานนี้เนี่ยก็เจอน้ำท่วมเลยนะครับพื้นที่ตรงสนามบินตอนนี้รายงานล่าสุดเป็นยังไงครับ
ครับ พื้นที่สนามบินเมื่อเมื่อวานนี้ทางเข้านี่น้ำท่วมหมดไม่ได้ครับต้องต้องประกาศ
ครับ ครับ
นายท่าท่านประกาศ สถานการณ์อันตรายแล้วก็ท่านก็ประกาศตั้งแต่เมื่อวานจนถึงบ่ายสามวันนี้แล้วก็ตอนนี้กำลังประเมินว่า สถานการณ์มีความเสี่ยงอะไรหรือไม่ยังไงนะครับเพื่อจะเปิดให้บริการครับช่วงเย็นนี้คงคงประเมินอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ
ครับในส่วนของโรงพยาบาลล่ะครับมีจุดไหนที่โรงพยาบาลตรงนี้จุดที่ต้องเป็นห่วงด้วยเช่นเดียวกันไหมครับ
โรงพยาบาลศูนย์สกลนี่เนื่องจากอยู่ในส่วนที่ ที่สูงอยู่ส่วนหนึ่งและส่วนหนึ่งก็จุดใกล้หนองหานนะครับ
ครับ
ช่วงที่ใกล้หนองหานน้ำอาจจะ น้ำอาจจะเกิดขึ้นขึ้นระดับหนึ่งแต่ก็เนื่องจากมีตึกสูงตึกอะไรเนี่ยครับได้เรียนกับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลแล้วเมื่อ เมื่อวันศุกร์นี้นะครับท่านก็อพยพ
ครับ
ผู้ป่วยเนี่ยไป ความเสี่ยงตรงนี้ก็ก็น่าจะไม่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 มีอะไรมากมายนะครับเพียงแต่เฝ้าระวังมุมอีกมุมหนึ่งที่มันต่ำแล้วก็มี ระบบไฟฟ้าอยู่แล้วเราก็ได้ประสานขอสนับสนุน กระสอบทราย กระสอบทรายวิทยาศาสตร์นะครับที่สามารถไปแช่น้ำแล้วก็ไปกั้นรอบตรงนั้นได้นะครับก็ใช้ป้องกัน
ครับ
ระบบไฟฟ้าได้ครับ
ครับคุณทักแกล้วครับแล้วอย่างนี้ถ้าหากว่าประเมินสถานการณ์เบื้องต้นเนี่ยมันจะคลี่คลายได้อย่างเร็วที่สุดเมื่อไหร่ครับ
ในส่วนที่ ที่น้ำลดแล้วนี่ บางส่วนนี้เป็นปกติแล้วก็จะมีส่วนที่ยังมีน้ำที่ลุ่มต่ำนะครับน้ำก็ยังน้ำก็ยังขังอยู่นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็น่าจะถ้าไม่มีฝนลงมาตกลงมาซ้ำวันนี้หรือเย็นนี้คืนนี้หนักนะครับคิดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะคลี่คลายไปนะครับในส่วนที่พรุ่งนี้หรือบ่ายแก่ก็น่าจะคลี่คลายไปไปพอสมควรนะครับท่านครับ
อืมครับครับสุดท้ายครับตอนนี้ความช่วยเหลือที่เข้าไปยังชาวบ้านที่ตอนนี้ยังต้องการหรือว่ายังไม่ได้รับอยู่ตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่ก็ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ทาง ภาคส่วนต่างๆกำลังพลต่างๆทหารพลเรือนนะปภเราก็ระดมคนมาจากสี่สามศูนย์นะนอกจากศูนย์ปภเขตแล้วก็ศูนย์ปภเขต
ครับ
เขตอุดรเขตหกขอนแก่นมามาช่วยกันหน่วยงานทหารทั้งหน่วยงานทหารในพื้นที่หน่วยงานนปคและหน่วยงานทหารใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงก็มาช่วยกัน มูลที่ องค์กรกุศลมากนะครับ
ครับ
ก็ ก็ ประชาชนบางส่วนยังยังยังใช้บริการยังยัง แจ้งมาขอรับความช่วยเหลือให้ไปเอาเอาเอาน้ำเอาข้าวกล่องไปส่งอยู่บ้างมือเหมือนกันเพราะว่าไม่อยากจะออกพื้นที่แต่ส่วนที่ ที่สมัครใจออกมาแล้วก็ตั้งศูนย์พักพิงมีโรงเลี้ยงประกอบเลี้ยงนะครับ
ครับ
นปคเขามีรถประกอบอาหาร สามคันนะครับ
ครับ
ทางปภเราก็ไปหาวัตถุดิบมาให้ทางนปคทาง กาชาดปรุงอาหารจากประชาชนมา อยู่ที่ศูนย์พักพิงนะครับประมาณสัก เบ็ดเสร็จได้ประมาณสัก ขึ้นขึ้นลงลงนะครับบางคนก็กลับบ้านบางคนอะไรก็ประมาณเจ็ดร้อยคนนะครับ
ครับวันนี้ตอนนี้ยังมีสิ่งไหนที่ขาดหรือว่าต้องการหรือขาดแคลนมากที่สุดบ้างครับ
ตอนนี้ได้รับประสานมาเป็นระยะระยะครับก็ก็คิดว่าน่าจะ น่าจะเพียงพอระดับหนึ่งนะครับ
อืมครับ
เพราะว่ามูลนิธิบ้าง ประชาชนผู้ประกอบการบ้างเนี่ยแจ้งความประสงค์มามาสนับสนุนเรื่องแล้วทั้ง วันนี้ท่านมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากท่านก็จะ ท่านรองเลขาท่านก็จะมาประสานเพื่อจะมาสำรวจตั้งตั้งโรงครัวแล้วก็แจก มอบสิ่งของให้ผู้ประสบภัยนะครับ
ครับ
ครับ
นอกจากนั้นก็จะมีมีองค์กรการกุศลต่างๆนะครับมาเป็นระยะระยะครับคิดว่าน่าจะ น่าจะมาเรื่อยๆนะครับก็คงไม่ไม่ได้ถึงกับขาดไม่ขาดแคลนนะครับ
อ่าก็พอเพียงในระดับหนึ่งนะครับได้ครับวันนี้
ครับ
ครับผม
ตรวจสอบเท่านี้ครับขอบคุณมากครับคุณทะแกล้วครับ
ครับครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ท่าน
สวัสดีครับ
รักษาราชการแทนผอ.ทางปภ.นะครับที่สกลนครก็
ครับ อืม
ยืนยันแล้วนะครับว่าตอนนี้ดีขึ้นมาก
ใช่ครับ
แต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังนะครับถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกลงมาซ้ำในวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้น่าจะเริ่มคลี่คลายรวมถึงพื้นที่สนามบิน
ครับ
สามโมงนี้สามบ่ายสามโมงวันนี้เนี่ยต้องประเมินอีกทีว่าจะเปิดได้หรือไม่อย่างไรดังนั้น
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมมีความช่วยเหลืออะไรก็เข้าไปได้หรือว่าใครอยากจะ
อืม
ร้องขอความช่วยเหลือนะครับเบอร์โทรตามที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับขึ้นมาเลยนะครับอันนี้ได้ทั้งหน่วยงานต่างๆที่เขาเข้าไปนะครับ
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานปภนะครับไม่ว่าจะเป็นออฟโรดสกลนครที่ไปช่วยเหลือนี้เป็นประเภทรถจมน้ำเขาก็ไปช่วยขนย้ายทหารก็มีเข้าไปใครต้องการกระสอบทรายติดต่อขอรับได้เช่นกันนะครับที่งานป้องกันเทศบาลนครสกลนครที่ข้างโรงฆ่าสัตว์เก่า
ครับ
นี่นะครับเพราะฉะนั้น จุดที่บอกว่าวิกฤตเมื่อวานนี้คุณพงศธรตอนนี้ก็เริ่มจะคลี่คลายแล้วอย่างเช่นฮอปอินก็แถว
อืม ครับ
เนี่ยตรงที่เมื่อวานนี้บอกติดกันอยู่หลายสิบคนเนี่ยแล้วก็ช่วยออกมาได้เมื่อวานนี้ตอนนี้
ใช่ครับ
ตอนนี้คลี่คลายแล้วแต่ยังท่วมอยู่นะจุดตรงนั้นยังคงท่วมอยู่นะครับ
อืม ใช่ยังมีท่วมอยู่นะครับ ก็ยังคงต้องส่งทั้งเรื่องของกำลังใจ กำลังทรัพย์ รวมถึงสิ่งของต่างๆ ไปช่วยเหลือกัน อย่างคนดังหลายๆ คนตอนนี้ก็เริ่มที่จะขยับตัวแล้ว พี่โจอี้บอยตอนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะนำเจ็ตสกีเนี่ย
ครับ อืม อ่าลงไปช่วยเหลือ
ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วย ถ้าใครต้องการความช่วยเหลือก็สามารถที่จะแจ้งไปได้นะครับ
ครับ
รวมถึงผู้ชมเองก็ยังสามารถที่จะร่วมส่งแรงใจ ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่จังหวัดสกลนคร รวมถึงหลายๆพื้นที่นะครับ ทั้งทางภาคเหนือภาคอีสานที่ประสบภาวะน้ำท่วมตอนนี้ก็ได้ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ของเรานะครับ ที่หมายเลข สี่แปดสอง ห้าหนึ่งหนึ่งแปด นะครับ รวมถึงทาง Facebook Live ด้วย ตอนนี้ก็มีการไลฟ์ให้ชมกันสดๆ
ครับ
ผ่านทาง Facebook Live ของเพจ New ที วี สิบแปด ด้วยนะครับ แต่ว่าผมอยากจะแนะนำถ้าช่วงนี้เครียด
ครับ
เจอกับน้ำท่วม แล้วฝนยังตกอยู่เนี่ย
อืม
ตั้งใจฟังเสียงฝนให้ดีคุณประวัน
ทำไมฮะ
เราจะได้ยินเสียงดังสู้ๆอย่างนี้
อ๋อเป็น
เราก็จะมีแรงสู้ต่อไป
อ๋อครับ
นะฮะ อย่าดราม่านะ <laughs> เดี๋ยวหาว่า
ครับ
เดี๋ยวหาว่าผมมาสนุกอะไรคืออยากให้มีกำลังใจอยากให้คือไงมองโลกในแง่ดี
อืม ก็ส่งกำลังใจส่งความช่วยเหลือกันไป
ใช่ จะได้ผ่านวิกฤตในช่วงนี้กันไปได้นะครับอ่ะอีกหนึ่งเรื่องก็คือนอกจากสกลนครเนี่ยจะเจอกับน้ำท่วมหนักแล้ว
นะครับ
หลายพื้นที่นะครับ ทั้งทางภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยตอนนี้ก็ถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นเดียวกันนะครับ ไล่เรียงไปเลยนะครับ ที่นครราชสีมาตอนนี้มวลน้ำมหาศาลจากลำน้ำชีครับหลากท่วมขยายวงกว้างมากขึ้น ครอบคลุมพื้นที่ สี่ อำเภอ ตั้งแต่อำเภอบัวใหญ่ อำเภอศรีดา อำเภอประทาย แล้วก็อำเภอโนนแดงนะครับ ถนนทางเชื่อมหมู่บ้าน บ้านเรือนที่อยู่อาศัย แล้วก็พื้นที่นาข้าวตอนนี้ก็จมบาดาลไปหมดกินพื้นที่กว้าง คาดว่ามีพื้นที่การเกษตรถูกน้ำท่วมเสียหายไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ไร่ด้วยกันนะครับหนักสุดเนี่ยไปอยู่ที่ตำบลโนนประดู่ อำเภอศรีดา ชาวบ้าน สิบสี่ หมู่บ้าน ตอนนี้ถูกตัดขาดนะครับ น้ำกัดเซาะถนนขาด สัญจรเข้าออกยากลำบาก ทหารจากกรมทหารราบที่ สิบสาม ก็นำเรือท้องแบนเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านแล้วนะครับ ไปที่จังหวัดพิจิตรบ้าง น้ำป่าจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ครับไหลท่วมซ้ำรอบที่สอง พื้นที่ ห้า ชุมชนด้วยกันนะครับ ในเขตเทศบาลตำบลทับคล้อ อำเภอทับคล้อ บ้านเรือนก็ถูกน้ำท่วมกว่า สองร้อย หลังคาเรือนโดยเฉพาะพื้นที่ย่านเศรษฐกิจ น้ำที่มีปริมาณน้ำมากเนี่ยนะครับ เอ่อเข้าท่วมร้านค้า ซึ่งก็อยู่ในที่ลุ่มต่ำ ทำให้ไม่สามารถที่จะจำหน่ายสินค้าได้ตามปกติ เจ้าของร้านต้องเปลี่ยนร้านชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะครับ ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์ครับตอนนี้ระดับน้ำคลองบางเคียนสาขาของแม่น้ำยมในพื้นที่ตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสงก็ได้ล้นตลิ่งนะครับข้ามแนวกั้นกระสอบทรายที่ชาวบ้านทำเอาไว้เข้าท่วมบ้านเรือนประมาณสิบหลังคาเรือนนาข้าวอย่างน้อยสองร้อยไร่ต้องจมอยู่ใต้น้ำนะครับขณะที่ระดับน้ำเนี่ยยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตอนนี้ชาวบ้านก็เร่งเก็บข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นขึ้นไว้ที่สูงเพื่อป้องกันความเสียหายนะครับ ส่วนสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับเช้าวันนี้ก็พบว่าปริมาณน้ำจากภาคเหนือไหลเข้าสู่เขื่อนเจ้าพระยาที่จุดวัดน้ำหน้าค่ายจิรประวัติจังหวัดนครสวรรค์นะครับมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดเนี่ยวัดได้ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพิ่มขึ้น แปดสิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีขณะที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทนะครับมีการเพิ่มการระบายน้ำ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจะส่งผลให้พื้นที่ท้ายเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยาในจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดอ่างทองและก็จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีระดับน้ำเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับ
อืมไม่เพียงแต่ในพื้นที่สกลนครหรือว่าอีสานนะครับตอนนี้หลายพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบจากเซินกาเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเซินกาเนี่ยก็เริ่มอ่อนกำลังลงแล้ว
ครับ อืม ครับ ใช่ครับ
แต่ก็มีข่าวลือมากมายตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับว่าเดี๋ยวจะมีมาอีก
อืม
เนสาดจะเข้ามาเนี่ย
ครับ
คืออันนี้ไม่จริงนะครับ
สรุปมาไหมเนศาสตร์
คือเนสาดเนสาดมาแต่ว่ามาทางไต้หวันนะฮะเขาเข้าทางไต้หวันก็เราก็ไม่ได้กระทบเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ท่านนายกเขาก็ให้กำลังใจเช่นกันแล้วก็ส่ง
ครับ ครับ
คำสั่งกำชับไปยังทุกจังหวัดเลยนะครับที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมเนี่ยตอนนี้ก็ต้องทำงานเชิงรุกนะครับซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าแม้ขณะนี้กรมอุตุจะแจ้งว่าปริมาณฝนจะลดลงแล้วเพราะพายุเนี่ยอ่อนกำลังลงแล้วก็ตามแต่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงต่างๆนะครับบางพื้นที่ที่มีปัญหาไฟดับน้ำท่วมโรงพยาบาลสนามบินนี่แหละครับก็ต้องดูแลกันแล้วบางพื้นที่ที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายประชาชนออกมาได้เนี่ยท่านนายกก็บอกว่าเจ้าหน้าที่นี่แหละครับต้องใช้เรือท้องแบนลำเลียงอาหารสิ่งจำเป็นที่ง่ายต่อการขนส่งและการบริโภคเนี่ยเข้าไป ที่ง่ายๆคืออะไรอย่างเช่นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
นะไก่ทอด
อ่าครับ
ไข่ต้มน้ำดื่มนี่เข้าไปมอบให้กับผู้ประสบภัยเข้าไปถึงบ้านเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยชาวบ้านออกมาไม่ได้ไงฮะ
อืมครับ ใช่ครับ
แล้วก็นี่ฮะขอให้แต่ละจังหวัดทบทวนด้วยนะครับปรับปรุงระบบการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ
อืม
โดยท่านนายกบอกว่าเราสามารถจะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อไปติดตามข้อมูลต่างๆให้มันแม่นยำมากขึ้น
ครับ
นำข้อมูลสภาพภูมิประเทศภูมิสังคมพื้นที่จริงเนี่ยเอาไปประเมินจุดเสี่ยงแล้วก็แจ้งเตือนผ่านช่องทางการสื่อสารที่หลากหลาย
อืม
ปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่เพียงพอท่านนายกก็ได้นายกก็ได้เน้นย้ำตรงนี้นะครับแล้วก็เตือนครับไปยังพี่น้องประชาชนว่าขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับส่งต่อข่าวสารบนโลกออนไลน์
ครับ อา
เพราะมันมีทั้งเรื่องจริง
ครับ
เรื่องไม่จริงอย่างข่าวลือที่บอกว่าอ่างเก็บน้ำสกลนครแตก
อืม
หรือจะมีพายุเนสาดที่รุนแรงกว่าเซินกาสองเท่าเกิดขึ้น
ครับ
บอกอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมาแล้วเนสาดเนี่ยคือเขาบอกว่าเนสาดเนี่ยวันนี้ก็มาแล้วนะครับแต่มา
ครับ
มาบนไต้หวันฮะไม่ได้มาที่ประเทศเรา
อืม ไม่ถึงไทยเนาะ
อ่าเราไม่ได้กระทบเท่าไหร่นะครับยืนยันว่ากรณีแรกเรื่องอ่างเก็บน้ำเนี่ยท่านนายกบอกว่าเป็นเพียงน้ำที่เอ่อล้นท่วมพื้นที่ท้ายอ่างบางส่วนเจ้าหน้าที่จัดการแก้ไขปัญหาแล้วอันนี้ลือตั้งแต่เมื่อวาน
ครับ ครับ สรุปแตกหรือไม่แตก
คือเมื่อวานเนี่ยกรมชลนะฮะคุณผู้ชมครับเขาถึงกับต้องออกชี้แจง
ครับ
นะฮะเป็นหนังสือชี้แจงเลยที่บอกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นความจุ สองจุดหกหก ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยคือจริงๆแล้วมันไม่ได้แตกแต่มันล้นฮะ
อืม
คือความจุเนี่ยมันมีปริมาณน้ำในอ่างล้นไปถึง สามจุดศูนย์ห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
ครับ
เรียกง่ายว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความจุนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันล้น
ครับ
มันล้นทำนบดิน
อืม
นี่นะฮะกัดเซาะสันเขื่อนลึกประมาณ สี่ เมตร ยาว ยี่สิบ เมตร ทำให้มีน้ำทะลักลงสู่ด้านท้ายแล้วก็ไปรวมกับปริมาณน้ำในลำน้ำธรรมชาติที่มันมากอยู่แล้วมันก็เลยเอ่อท่วมพื้นที่ด้านท้ายอ่างแล้วก็ถนนบางส่วน
อืม
ตอนนี้ก็เข้าไปตรวจสอบแก้ไขแล้ว
ครับ
อันนี้กรมชลประทานเขาชี้แจง นะจะได้
ยังไงก็ไม่ต้องตื่นตระหนกเนาะ
อ่า
ครับ
นะฮะ
อ่ะไปดูเรื่องของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบ้างนะครับ ก็มีการสั่งกำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยออกช่วยเหลือประชาชนนะครับ แล้วก็เฝ้าระวังมิจฉาชีพฉวยโอกาสในช่วงนี้ขโมยทรัพย์สินครับพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญครับรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ระบุนะครับว่าจากผลกระทบของพายุโซนร้อนเซินกาที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้เกิดสภาวะฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำล้นตลิ่งนะครับส่งผลกระทบให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบในหลายพื้นที่ล่าสุดครับพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็สั่งการให้สถานีตำรวจในท้องที่นะครับที่รับผลกระทบจัดชุดเฉพาะกิจขึ้นมาร่วมกับหน่วยงานอื่นในการช่วยเหลือประชาชนอาทิการขนย้ายสิ่งของลำเลียงผู้ประสบภัยออกจากพื้นที่การนำอาหารน้ำดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยเป็นการเร่งด่วนนะครับรวมไปถึงการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรขณะเดียวกันก็ได้มีการจัดกำลังเฝ้าระวังป้องกันเหล่ามิจฉาชีพที่ฉวยโอกาสก่อเหตุโจรกรรมทรัพย์สินในสถานการณ์แบบนี้นะครับซึ่งล่าสุดยังไม่พบการแจ้งเหตุลักทรัพย์สินแต่อย่างใดขณะเดียวกันก็ขอให้ประชาชนนะครับที่จะใช้รถใช้ถนนจะเดินทางไปไหนก็ขอให้มีการตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็เส้นทางก่อนล่วงหน้าเพื่อความปลอดภัยด้วยครับ
อืมนี่นะฮะทุกฝ่ายเลยนะครับที่เข้าไปทั้งปภทั้งตำรวจทหารก็ไป
ครับ
จุดพื้นที่ที่จะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนให้ได้อย่างเต็มที่
ใช่ครับ
นะตอนนี้ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่สกลนครแล้วก็พื้นที่ต่างๆที่เจอน้ำท่วมด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับอ่ะมาดูเรื่องจำนำข้าวกันหน่อยยังไม่จบลามไปจนถึงคุณวัฒนาเมืองสุข
อืม ครับ
เมื่อคุณวัฒนาเนี่ยมาโพสต์ Facebook ในเชิงที่บอกว่าอยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจคุณยิ่งลักษณ์อันนี้ทหารมองว่าปลุกปั่นหรือเปล่าเจ้าตัวโพสต์ซ้ำบอกว่า
อืม ครับ
ไม่สนใจฮะ
อืม
ยังคงเชิญชวนทุกคนไปให้กำลังใจคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
เดี๋ยวกลับมาติดตามนะครับ